เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันนะคะในรายการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนโนจังค่ะเช่นเคยนะคะคุณก็จะพบกับดิฉันนอรานิงเจ๊บือราเฮงค่ะ ที่จะดำเนินรายการนะคะตลอดทั้งรายการในช่วงนี้เลยค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะดิฉันนะคะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการปอกเปลือกกุ้งนั่นเองค่ะกุ้งนี้นะคะก็มีเปลือกด้วยเหมือนกันนะคะและถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบรับประทานเปลือกนะคะแล้วก็อยากจะแกะเปลือกซึ่งนับได้ว่าเวลาเราแกะนี่นะคะมันก็ลำบากเหมือนกันนะคะลำบากตรงที่ว่าต้องมานั่งเสียเวลาปอกเปลือกกุ้งนะคะทีละนิดทีละหน่อยกว่าจะได้แต่ละตัวก็ต้องเสียเวลาไปหรือบางทีนะคะอาจจะทำให้กุ้งของเรานะคะดูเละนะคะซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ารับประทานเอาซะเลยวันนี้ค่ะดิฉันมีวิธีปอกเปลือกกุ้งนั่นเองค่ะและเรานะคะจะปอกเปลือกหรือว่าแกะกุ้งนี้นะคะได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลดีๆตรงนี้กันเลยค่ะ วิธีการนะคะเพียงแค่ท่านผู้ชมนะคะนำกุ้งนะคะมาก่อนนะคะจากนั้นนะคะให้คว่ำกุ้งลงค่ะแล้วก็ใช้กรรไกรนะคะตัดส่วนบนหรือว่าข้างหลังของกุ้งนะคะตัดเลยค่ะตัดไปจนถึงส่วนท้ายหรือว่าปลายของกุ้งเลยนะคะจากนั้นดึงนะคะช่วงขาของกุ้งนะคะดึงเปลือกเลยค่ะทีนี้เปลือกนะคะก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเสร็จแล้วนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะดึงเส้นสีดำนะคะที่อยู่หลังกุ้งนะคะออกไปด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้กุ้งของเรานะคะดูแล้วสะอาดแล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชมค่ะวิธีการไม่ได้ยากเลยนะคะเป็นไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมคะดูแล้วนะคะวิธีการไม่ได้ยากเลยนะคะแถมยังประหยัดเวลาของคุณได้อีกตั้งมากเลยนะคะและที่สำคัญนะคะกุ้งของคุณนะคะก็จะดูน่ารับประทานแล้วก็ไม่เละอีกด้วยละค่ะแม้ในช่วงของน้ำท่วมแบบนี้นะคะหากใครไปเล่นน้ำแล้วนะคะสามารถจับกุ้งมาได้นะคะก็อย่าลืมนะคะนำกุ้งนะคะมาตัดแล้วก็มาแกะเปลือกอย่างที่ดิฉันแนะนำนะคะแต่น้ำท่วมแบบนี้คงไม่มีกุ้งให้เราได้จับหรอกนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อกุ้งจากตลาดแล้วก็อย่าลืมนะคะลองทำตามขั้นตอนที่ดิฉันแนะนำก็แล้วกันนะคะและอย่าลืมนะคะในช่วงของสาระน่ารู้ในคราวหน้าดิฉันจะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับอะไรต้องติดตามชมให้ได้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Premium Beat dot com.